법, 법.
นิติ นิติ
사건, 사건.
คดี คดี
가해자, 가해자.
ผู้ก่อเหตุ ผู้ก่อเหตุ
용의자, 용의자.
ผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัย
수사하다, 수사하다.
สืบสวน สืบสวน
협조하다, 협조하다.
ประสาน ประสาน
증거, 증거.
หลักฐาน หลักฐาน
정치, 정치.
การเมือง การเมือง
정의, 정의.
ความเป็นธรรม ความเป็นธรรม
비밀 경찰, 비밀 경찰.
ตำรวจนอกเครื่องแบบ ตำรวจนอกเครื่องแบบ
스파이, 스파이.
สายลับ สายลับ
왜곡하다, 왜곡하다.
บิดเบือน บิดเบือน
현장, 현장.
ที่เกิดเหตุ ที่เกิดเหตุ
추정하다, 추정하다.
สันนิษฐาน สันนิษฐาน
정당, 정당.
พรรค พรรค
전시회, 전시회.
นิทรรศการ นิทรรศการ
불교도, 불교도.
พุทธศาสนิก พุทธศาสนิก
온전하다, 온전하다.
สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ
숨을 죽이다, 숨을 죽이다.
กลั้นหายใจ กลั้นหายใจ
영웅, 영웅.
วีรบุรุษ วีรบุรุษ
경보, 경보.
สัญญาณเตือน สัญญาณเตือน
반응, 반응.
ปฏิกิริยา ปฏิกิริยา
윤리, 윤리.
จริยธรรม จริยธรรม
과학, 과학.
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์
공학, 공학.
วิศวกรรม วิศวกรรม
구조대원, 구조대원.
เจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่กู้ภัย
신봉하다, 신봉하다.
ศรัทธา ศรัทธา
기적, 기적.
ปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์
사죄를 구하다, 사죄를 구하다.
ขอขมา ขอขมา
공군, 공군.
กองทัพอากาศ กองทัพอากาศ
가뭄, 가뭄.
หน้าแล้ง หน้าแล้ง
장관, 장관.
รัฐมนตรี รัฐมนตรี
임무를 수행하다, 임무를 수행하다.
ปฏิบัติการ ปฏิบัติการ
기압, 기압.
ความกดอากาศ ความกดอากาศ
침전물, 침전물.
ตะกอน ตะกอน
양수기, 양수기.
เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ
농림부, 농림부.
กระทรวงเกษตร กระทรวงเกษตร
내무부, 내무부.
กระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทย
일기예보, 일기예보.
พยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศ
인공위성, 인공위성.
ดาวเทียม ดาวเทียม
소식통, 소식통.
แหล่งข่าว แหล่งข่าว
무선연락, 무선연락.
วิทยุสื่อสาร วิทยุสื่อสาร
구조대, 구조대.
หน่วยกู้ภัย หน่วยกู้ภัย
모래자루, 모래자루.
กระสอบทราย กระสอบทราย
지휘관, 지휘관.
ผู้บังคับการ ผู้บังคับการ
산소, 산소.
ออกซิเจน ออกซิเจน
이산화탄소, 이산화탄소.
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
응급의료팀, 응급의료팀.
ทีมแพทย์ฉุกเฉิน ทีมแพทย์ฉุกเฉิน
마비, 마비.
อัมพาต อัมพาต
내장, 내장.
อวัยวะภายใน อวัยวะภายใน
신경계, 신경계.
ระบบประสาท ระบบประสาท
뇌졸중, 뇌졸중.
โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดสมอง
마취의사, 마취의사.
วิสัญญีแพทย์ วิสัญญีแพทย์
전신마취약, 전신마취약.
ยาสลบ ยาสลบ
심폐소생술을 하다, 심폐소생술을 하다.
ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ
면역력, 면역력.
ภูมิต้านทานโรค ภูมิต้านทานโรค
수두, 수두.
โรคอีสุกอีใส โรคอีสุกอีใส
댕기열, 댕기열.
โรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออก
홍역, 홍역.
โรคหัด โรคหัด
천식, 천식.
โรคหืด โรคหืด
물집, 물집.
พุพอง พุพอง
겸손하다. 신분에 맞게 처신하다. 겸손하다. 신분에 맞게 처신하다.
เจียมตัว เจียมตัว